สวัสดีครับพี่น้องประชาชนอยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคยครับ ประจำวันก็ เดี๋ยวพาไปดู สาม เครื่อง สาม ตายกัน ไอโปรแถมโต๊ะยังมีนะเนี่ย อันเนี้ยแพ็คแล้วก็รอเครื่องที่กำลังประกอบอยู่ในห้องช่างนะครับมีลูกค้ารับเองด้วยวันนี้น่าจะสองตัวนี้รับเองอันนี้เป็นส่ง นะครับแล้วก็กองพวกนี้ก็คือ รอประกอบเนี่ยเคส Huntkey เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเคส Huntkey ตัวเนี้ยเดี๋ยวประกอบพรุ่งนี้นะครับมีลูกค้าสั่งเรียบร้อยเดี๋ยวผมประกอบให้ดูว่ามันจะออกมาสวยแค่ไหนเพราะว่ารูปในเน็ตอะแม่งดูสวยมากเลยนะครับเดี๋ยวรอประกอบตัวจริงว่าจะเป็นอย่างไร นะครับสามเครื่องวันนี้เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันนะครับน่ามีแต่เครื่องที่แบบ จับต้องได้แพงสุดวันนี้ สามหมื่นแปดพัน นะครับ ผมเริ่มให้ที่เครื่องนี้แล้วกันมาเคสเป็น Adventure จากแบรนด์ Tsunami นะครับเครื่องนี้จบอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ Intel ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ นะครับ หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ แรม สามสิบสอง จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย Hirsumi สิบหก จิกคูณสอง Dual Channel ครับ เอ็ม ทู เอ็น วี เอ็ม อี ห้าร้อยสิบสอง จิก เคฟ การ์ดจอ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ แปด จิก G ดี ดี อาร์ หก นั่นเอง Zotac Gaming เป็นตัว สอง พัดลมนั่นเองนะครับ แล้วก็ เอ็ม ทู ห้าร้อยสิบสอง จิก เคฟ เนาะ แล้วก็ตัว Motherboard บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม พี จี Lighting ASRock Phantom Gaming ชุดน้ำตัวนี้คือ แอล เค Pro Digital สองสี่ศูนย์ นะครับ เหมือนเดิมครับ หน้าจอมีบอก status ต่างๆ ครบเลยนะ ทั้งอุณหภูมิ ทั้งการใช้งาน แรม ซี พี ยู การ์ดจอว่าไปมันบอกอยู่ที่ตัวของปั๊มน้ำตรงนี้เลยนะครับ สายน้ำร้อนน้ำเย็นหนาพอสมควรเลยตามนี้นะครับ แล้วก็ power supply เครื่องนี้เป็น เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้ Xigmatek X Power Pro นั่นเองครับ ประกอบมาก็ประมาณนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนไฟก็ใช้รีโมทกดอย่างนี้ได้เลย ประมาณนี้นั่นเองในงบ สองสี่เก้าเก้าศูนย์ มือหนึ่งทั้งหมดครับ ต่อมาครับ เอ่อ เครื่องเนี้ยผมใช้คำว่าเซตนี้ผมขอพูดเป็นเซตนะครับ เป็นราคาครบชุดพร้อมใช้งานเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปแยกให้อีก take หนึ่งสำหรับเซตนี้ แต่ผมขอพูดเป็นเซตไว้เลย เซตนี้จบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ คือเซตเนี้ยทำขึ้นมาเพื่ออะไร ผมต้องบอกงี้ครับว่า หลายๆคนเนี่ย ต้องการคอมเล่นเกมแบบครบชุดใช่ไหม แล้วก็งบประหยัดเล่น Delta Force พับ จี ไฟว์ เอ็ม Forza Horizon ไฟว์ อ่า FIFA ยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวกันไป ผมบอกเลยว่าเครื่องนี้เล่นได้ พวก The Sims สี่ อะไรเงี้ย คือเล่นได้หมดนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดสเปคกัน โอเคนะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นเครื่องพร้อมจอเรียบร้อยเลยนะครับ เป็นเครื่องพร้อมจอของแถมเมาส์คีย์บอร์ด แผ่นรองเมาส์ไซส์ยาว หูฟังพร้อมไมค์พร้อมไมค์ในตัวแถมให้ แล้วก็ ยู เอส บี Wi-Fi แถมให้เรียกได้ว่าพร้อมเล่นเลยนะครับ ขอคั่นโฆษณานิดนึงครับ BossPC ใช้เลขบัญชี ใช้เลขบัญชีบริษัทเท่านั้นนะ นอกนั้นคือมิจฉาชีพนะครับ อ่ะ โอเค ตามนี้ชุดเนี้ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงใน part ของตัวเครื่องกันก่อน เครื่องนี้ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย หก core สิบสอง thread Max Boost สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แรมเป็น Hisinmy ครับ สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย สล็อตแรมว่างนะครับ คุณไปเติมเป็น สามสิบสอง จิกได้ในอนาคต เอ็ม ทู NVMe สองร้อยห้าสิบหก จิกจากแบรนด์ Hisinmy นั่นเอง แล้วก็การ์ดจอตัวนี้คือ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ หก จิก G ดี ดี อาร์ หก เป็นตัว โอ ซี Edition Twin แปด สองพัดลมจากแบรนด์ Zotac นั่นเองนะครับ แล้วก็ Motherboard เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม เอช วี เอส จากแบรนด์ ASRock Power Supply เป็น Power ติดเคสมาเลยนะครับ เป็นตัว ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็เคสตัวเนี้ยเป็นตัว Spirit Halo นะครับ พัดลมจะได้มา สาม ตัวด้านหน้า เป็น Red Green Blue ตามนี้ เปลี่ยนไฟไม่ได้ ปิดไฟไม่ได้ ตรงนี้เป็นอะคริลิก แล้วก็ฝาปิดตรงนี้ก็เป็นอะคริลิกเหมือนกันนะครับ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนเคส มันจะมีรวมเปลี่ยน power เป็น หกร้อย วัตต์ Xigmatek ด้วย มันจะเพิ่มเงินอยู่ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท มันก็จะเลือกเคสได้ ยี่สิบ แบบนะครับ ทีนี้มาดูสเปคของตัวหน้าจอกันดีกว่าครับ จอเนี่ยให้มาเป็น ยี่สิบห้า นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ไอ พี เอส Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ จอที่เป็นระบบ ไอ พี เอส นะครับ ก็ภาพคมชัดอยู่แล้ว อันนี้หายห่วงนะครับผม แล้วก็อัตรา refresh rate ให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆ อ่ะ แล้วก็จอมันจะเลือกได้ สอง แบรนด์นะครับ บางแบรนด์ เอ้ย บางวันนะครับ ก็อาจจะเป็น Cooler Master บางวันก็อาจจะเป็นแบรนด์ เอ็ม เอส ไอ ที่เข้ามา แต่ว่าเป็นสเปคเดียวกัน ขนาดจอเท่ากัน สเปคเดียวกันนะครับผม โอเคนะ สเปคจอตามนี้ ของแถมเมาส์คีย์บอร์ดครับ แผ่นรองเมาส์ไซส์ยาวนะครับ ปิดไฟได้ กดปุ่มไหน กดปุ่มนี้ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ แผ่นรองเมาส์ไซส์ยาวมีแถมให้ แผ่นรองเมาส์เลือกลายไม่ได้นะครับ แล้วแต่สุ่มให้ แต่ว่าเป็นไซส์ยาวแน่นอน โอเค จบเรียบร้อยสำหรับเซตนี้ หนึ่งเจ็ดสี่เก้าศูนย์ อนาคตอัปเกรดได้ทุกส่วน อยากอัพตรงไหน เพิ่มตรงไหน คุยที่แอดมิน ให้เคลียร์ตั้งแต่วันแรกที่ซื้อ หรือคุณซื้อไปก่อนแล้วมาอัปเดตตามหลัง ก็ย่อมได้นะครับผม อ่ะ ตามนี้เนาะ มาต่อกันที่เครื่องนี้ครับ เครื่องนี้ สามหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบ เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า เก้าพันหกร้อย เป็นตัว หก core สิบสอง thread Max Boost ห้าจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ Motherboard ASRock พี จี พี จี Lighting บี หกห้าศูนย์ เอ็ม นั่นเอง มีซอฟต์แวร์ปรับฟงปรับไฟ รู้กันอยู่แล้วนะครับ RAM Viper Venom สามสิบสอง จิก ดี ไฟว์ bus หกพัน สิบหก จิกคูณสอง Dual Channel ซิงค์ลมเป็นตัว Valkyrie เป็นตัว Loki ดี เอ็กซ์ หนึ่งสี่ศูนย์ ตัวเนี้ยโหดร้ายมาก แปด ไปทองแดงนะครับ แปด ไปทองแดง ทู Tower สอง พัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบ มม นะ และพัดลมแม่งมอเตอร์โคตรดีผมบอกเลย แล้วจอตรงนี้ไม่ใช่ touch ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันมีซอฟต์แวร์ให้คุณไปปรับการตั้งค่าต่างๆได้ โชว์อุณหภูมิ add ไฟล์คลิป add ไฟล์วิดีโอได้นะครับ ก็เป็นซิงค์ลมมีจอ ก็ถือว่าโก้หนองดูพอสมควรนะครับผม อ่ะ โอเค เอ็ม ทู ห้าร้อยสิบสอง จิกเคฟ ใครคิดว่าไม่พอเติมได้ครับ เติมเป็น หนึ่ง เท สอง เท สี่ เท คุยที่แอดมิน ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti ครับ แปด จิก จี ดี ดี อาร์ หก Zotac Gaming เป็นตัว โอ ซี นะ ตามนี้ แล้วก็ตัว power supply ครับ เป็น แปดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว Mega Max Xiaoman เคสที่ลูกค้าเลือกมาคือเป็นตัว Sigmatech เป็นตัว Pano นั่นเองครับ กระจกก็จะเป็นโค้งขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ไฟสีน้ำเงินที่ผมเซตไว้ถ้าไม่ชอบคุณเข้าตัวซอฟต์แวร์ Motherboard ไปเปลี่ยนไฟได้เลยนะ เฮ้ย มันทำมากดข้างบนได้ไหมเนี่ย กดข้างบนไม่ได้ครับ ต้องเปลี่ยนผ่านซอฟต์แวร์อย่างเดียวสำหรับเครื่องนี้ ก็ เฮ้ย โทษที มันมีรีโมทมานี่หว่า น่า น่าจะเป็น สอง ระบบนะครับ ผมอธิบายอย่างนี้ก่อน ปรับผ่านซอฟต์แวร์ตัว Motherboard ก็ได้ ปรับผ่านรีโมทก็ได้ครับ อย่างนี้ทำมาเป็น สอง ระบบ โอเคนะ รู้เรื่องตามนี้ แต่เวลาปรับไฟผ่านรีโมท มันจะได้แค่ไฟพัดลม ไฟแรมมันจะไม่ตามนะครับ ไฟแรมต้องไปปรับผ่านซอฟต์แวร์อีกทีหนึ่งอ่ะ โอเค ก็จบเรียบร้อยครับสำหรับเครื่องนี้ในงบ สามแปดสามเก้าศูนย์ ฝาก BossPC ไว้ด้วยแล้วกัน งบเท่าไหร่ทักมาคุยกัน โจทย์การใช้งานคือแบบไหนอะไรยังไง ถ้าไม่มีความรู้เรื่องคอม แนะนำโทรปรึกษานะครับ มันจะได้ความรู้ที่ดีกว่า ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้ซีเรียส โทรมาปรึกษากับแอดมิน แล้วแอดมินจะให้คำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ว่างบเท่าไหร่ถึงจะทำได้ตามโจทย์ที่คุณต้องการอะไรประมาณนี้ BossPC มีบริการจัดส่งออกทั่วประเทศไทยกันนะครับ หนึ่งถึงสอง วันถึงหน้าบ้าน แอดมินตอบแชทแปดโมงเช้าถึงห้าทุ่ม ฝากไว้ด้วยละกันที่ BossPC ครับ